สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องระบบสุริยะ Solar System กันนั่นเองค่ะอ่ะ เราอาจจะเคยได้เรียนมาแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เรื่องระบบสุริยะนะคะ นักเรียนหลายๆคนเนี่ยก็คงจะจำได้นะคะ ในระบบสุริยะของเราค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ค่ะ นักเรียนยังจำได้ไหมว่าดาวฤกษ์เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ดาวเคราะห์เป็นยังไงเนาะ อ่ะ นักเรียนลองตอบคำถามดูซินะคะ ตอบให้ผู้ปกครองฟังก็ได้ หรือตอบคำถามกับตัวเองที่บ้านก็ได้เนาะว่าดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ บางคนก็ยังจำได้อยู่ อ่ะ แล้วทีนี้ครูขอถามต่อว่านักเรียนยังจำได้ไหมว่าในระบบสุริยะของเราเนี่ยมีดาวฤกษ์คือดาวอะไร แล้วก็ดาวเคราะห์เนี่ยมีดาวอะไรบ้าง อ่า บางคนก็คุณครูเชื่อว่ายังจำได้อยู่ แต่บางคนอาจจะลืมไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ในวันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะ แล้วก็สอนให้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักกับระบบสุริยะก่อนค่ะ ระบบสุริยะเนี่ยก็คือเป็นระบบนะคะที่มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับโลกของเรานะคะ โดยระบบสุริยะเนี่ยจะมีดวงอาทิตย์นะคะ เป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วก็มีดาวเคราะห์อีกแปดดวงนะคะที่โคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ค่ะ สำหรับดวงอาทิตย์เนี่ยก็คือดาวฤกษ์นั่นเองค่ะ ส่วนดาวอีกแปดดวงที่เหลือเนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์นะคะ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ค่ะ ระบบสุริยะนะคะก็คือระบบที่โลกของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะ ซึ่งระบบสุริยะจะอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกค่ะ มีดาวเคราะห์แล้วก็มีดาวบริวารโดยรอบค่ะ ในระบบสุริยะเนี่ย จะก็จะมีดาวเคราะห์ทั้งหมดแปดดวงใช่ไหม ทีเนี้ยนักเรียน ดาวมันจะมีดาวอยู่ดวงหนึ่งหรือสองดวงก็ได้ในระบบสุริยะ ซึ่งในระบบสุริยะในจักรวาลนี้อาจจะมีหลายระบบ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้สามารถที่จะไปสำรวจเจอ แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ายังมีดวงดาวอีกหลายดวง แล้วก็ยังมีระบบสุริยะแบบนี้อีกหลายระบบที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ อ่ะ ทีนี้เรามาดูระบบสุริยะที่เราอาศัยอยู่ ในดาวแปดดวงที่เป็นดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงเนี่ย มันจะมีอยู่บริเวณหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ซึ่งในระบบสุริยะของเราเนี่ย บริเวณที่ดาวโลกของเราอยู่เนี่ย จะเป็นบริเวณที่มีสภาพเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่ง เอื้ออำนวยยังไงก็คือเป็นบริเวณที่ได้รับแสงแล้วก็ความร้อนพอเหมาะไม่ร้อนเกินไป แล้วก็ไม่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์เกินไป เพราะว่าถ้าอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์เกินไปเนี่ย มันก็จะหนาวหนาวจนสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ แต่เนื่องจากว่าโลกเราเนี่ยอยู่ในบริเวณที่พอเหมาะนะคะ ได้รับความอุ่นพอดี อ่า แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เกินไปนะคะ ข้อเสียคือ หนึ่ง ร้อน สอง น้ำเนี่ยจะระเหยกลายเป็นไอจนหมดเลย ทำให้ไม่มีน้ำเหลืออยู่นะคะ อย่างดาวพุธเนี่ยอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เกินไปนะคะ ถ้ามีน้ำเนี่ยก็จะระเหยออกหมดเลย ก็จะไม่เหลือน้ำ แต่โลกของเราเนี่ยก็จะมีน้ำระเหยบางส่วน แต่แต่ยังไงก็ มีเอ่อเขาเรียกว่าชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้นะคะ สุดท้ายแล้วน้ำที่ระเหยบางส่วนเนี่ยก็ยังตกลงมาเป็นฝนเหมือนเดิม ถือว่าเป็นดาวเคราะห์นะคะ ที่อยู่ในบริเวณที่เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมที่อำนวยต่อการดำรงชีวิตมาก ดาวเคราะห์ดวงนั้นเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมานั่นเอง ก็คือโลกของเรานั่นเองนะคะ ที่เราอยู่ในตอนนี้ค่ะ ในระบบสุริยะเนี่ยคุณครูก็ได้บอกไปแล้วตั้งแต่เริ่มคลิปนะคะว่าจะประกอบไปด้วยดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวฤกษ์และดาวเคราะห์เนี่ยเป็นยังไงค่ะสำหรับดาวฤกษ์นะคะก็เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง เกิดจากแก๊สที่มีการระเบิดอยู่ตลอดเวลา ให้พลังงานแสง พลังงานความร้อนนะคะ ได้แก่ดวงอาทิตย์ กลุ่มดาวจากราศีแล้วก็ดาวเหนือค่ะสำหรับดวงอาทิตย์เนี่ยนักเรียนก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะเห็นทุกวันเลยนะคะ ส่วนกลุ่มดาวจากราศีนะคะ ก็เช่นพวกดาวลูกไก่กลุ่มดาวนายพรานนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปว่ากลุ่มดาวจากราศีมีกลุ่มดาวอะไรบ้างค่ะ แล้วก็ดาวเหนือนะคะ ดาวเหนือเนี่ยก็อย่างที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าดาวเหนือเนี่ยเราจะเห็นช่วงใกล้รุ่งนะคะ ใกล้เช้านั่นเอง หรือแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเห็นตอนที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกนะคะ เราก็จะเห็นดาวเหนือนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามารู้จักดาวเคราะห์กันค่ะ ดาวเคราะห์เนี่ยจะเป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ต้องอาศัยแสงและพลังงานจากดวงอาทิตย์นะคะ โดยดาวเคราะห์เนี่ยในระบบสุริยะก็จะมีทั้งหมด แปด ดวงเท่านั้นเองค่ะ อ่ะ นี่ก็คือรูปภาพของระบบสุริยะของเรานะคะ ก็จะมีดาวฤกษ์อยู่หนึ่งดวงก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ที่เหลืออีก แปด ดวงก็จะเป็นดาวเคราะห์ค่ะ ดาวเคราะห์ดวงแรกนะคะก็คือดาวพุธค่ะ ดาวเคราะห์ดวงที่สองคือดาวศุกร์ ดาวเคราะห์ดวงที่สามคือโลก ดาวเคราะห์ดวงที่สี่คือดาวอังคาร ดาวเคราะห์ดวงที่ห้าคือดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ดวงที่หกคือดาวเสาร์ ดาวเคราะห์ดวงที่เจ็ดคือดาวยูเรนัส ดาวเคราะห์ดวงที่แปดคือดาวเนปจูน นักเรียนจะต้องท่องให้ได้นะ วิธีการท่องเราก็ท่องไปเลย พุธศุกร์โลกอังคารนะคะ พฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนอ่ะ พุธศุกร์โลกอังคาร อันเนี้ยสี่ดวงแรกนักเรียนน่าจะจำได้อยู่แล้วเนาะ ก็ท่องไปเลย พุธศุกร์โลกอังคาร พุธศุกร์โลกอังคาร พุธศุกร์โลกอังคารเนี่ยหัดท่องไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือดาวเคราะห์สี่ดวงแรก ส่วนดาวเคราะห์สี่ดวงหลังก็คือพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนนะคะ เดี๋ยวท่องทุกวันก็จะท่องได้เองเนาะ ว่างๆก็ท่องไป พุธศุกร์โลกอังคาร พฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูน การที่ท่องดาวเคราะห์ให้ได้เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากเลยนะ เพราะว่าความรู้เรื่องเนี่ยนักเรียนจะได้ใช้ตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก เนี่ยคือใช้เป็นจนถึงม หก เลย และข้อสอบเนี่ยก็จะมีตลอดว่าดาวดวงไหนมาก่อน ดาวดวงไหนมาหลัง ดาวดวงไหนคือดาวเคราะห์ชั้นใน ดาวดวงไหนคือดาวเคราะห์ชั้นนอก แม้กระทั่งในข้อสอบโอเน็ตนะคะ หรือข้อสอบเข้าม หนึ่ง ก็จะมีเรื่องนี้ตลอดเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูความแตกต่างกันนะคะ ระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์นะคะ อ่า ดาวฤกษ์นะคะ เป็นดาวที่มี เป็นดาวที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ส่วนดาวเคราะห์จะเป็นดาวที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงค่ะ ดาวฤกษ์จะมีแสงสว่างในตัวเอง ส่วนดาวเคราะห์นะคะ เป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ดาวฤกษ์นะคะ เราจะมองเห็นเป็นจุดสว่าง มีแสงระยิบระยับและกระพริบตลอดเวลา ส่วน ดาวเคราะห์นะคะ เราจะมองเป็นแสงสว่างนิ่งคงที่แล้วก็ไม่กระพริบนะคะ อันนี้จำเนาะ ดาวฤกษ์เมื่อเรามองขึ้นไปเราจะเห็นว่ามันกระพริบกระพริบกระพริบ อันนั้นคือดาวฤกษ์นะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าที่เราเห็นมันมีแสงเนี่ย ความจริงแล้วมันเกิดจากการที่มันเผาไหม้ตลอดเวลา แล้วการเผาไหม้ของมันเนี่ย มันก็จะมีช่วงที่เผาไม่มาก เผาไม่น้อย แล้วก็มีเปลวไฟนะคะ ออกมา ดังนั้น เวลาที่มีเปลวไฟออกมา เราก็จะเห็นว่ามีแสงกระพริบนั่นเอง ส่วนดาวฤกษ์ อ่า ขออภัย อันนี้คือเรื่องของดาวฤกษ์เนาะ แต่ดาวเคราะห์เนี่ย นักเรียนจะเห็นเป็นแสงนิ่งๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่เรามองเห็นดาวเคราะห์ได้เนี่ย เนื่องจากว่ามันได้รับแสงที่ส่องมาจากดาวฤกษ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ส่องสะท้อนเข้าสู่ตาเราไม่ใช่แสงในตัวของมัน ดังนั้นอันนี้ก็คือจำให้ดีว่าดาวเคราะห์เนี่ยถ้าเรามองขึ้นไปมันจะเป็นแสงนิ่งๆนะคะ ตัวอย่างของดาวฤกษ์ก็เช่นดวงอาทิตย์ดาวเหนือนะคะ ส่วนตัวอย่างของดาวเคราะห์ก็เช่นดาวศุกร์ดาวพุธนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถที่จะหาความรู้เพิ่มเติมเรื่องนี้ได้นะ ในหน้า หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสาม นะคะ สามารถเปิดหนังสือดูได้เลยนะ สำหรับภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นการแบ่งนะคะ ให้เห็นนะคะว่า อ่า อันนี้คือภาพจริงนะคะ เป็นการทำให้เห็นว่า เฮ้ย ถ้าเราเปรียบเทียบดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์เนี่ย ก็คือดาวฤกษ์ก็คือดวงอาทิตย์เนาะ ส่วนดาวเคราะห์ก็คือดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารอีกแปดดวงเนี่ย จะเห็นว่าขนาดมันต่างกันมากเลย อันนี้คือดวงอาทิตย์นะ อ่า เอามาแค่เสี้ยวเดียว แต่ว่าจะเห็นว่าใหญ่มากนะคะ ส่วนโลกเรานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ โลกเราเนี่ยค่ะ สีน้ำเงินนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สามนั่นเองนะคะ ดาวเคราะห์สี่ดวงแรกนะคะ เราจะเรียกว่าดาวเคราะห์วงในหรือดาวเคราะห์ชั้นในเนาะ ส่วนดาวเคราะห์อีกสี่ดวงหลังเราก็จะเรียกว่าดาวเคราะห์วงนอก หรือดาวเคราะห์ชั้นนอกนั่นเองค่ะ โดยบริเวณตรงนี้ค่ะนักเรียนจะเห็นเหมือนเศษหินนะคะลอยอยู่นะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าแถบดาวเคราะห์น้อยนั่นเองค่ะ แถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ยก็จะอยู่กลั้นนะคะ กั้นระหว่างดาวเคราะห์วงนอกกับดาวเคราะห์วงในค่ะอ่าสำหรับแถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ย ดาวเคราะห์น้อยเขาก็จะมีชื่อนะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนตอนอยู่ป หก เนาะว่าดาวเคราะห์น้อยมีชื่อว่าอะไรบ้างนะ อ่ะทีนี้ตรงนี้ค่ะ ดาวเคราะห์วงในนะคะ หรือดาวเคราะห์ชั้นในเนี่ยทั้งสี่วงเนี่ยทั้งสี่ดาวเนี่ย อ่าเป็นดาวเคราะห์หินทั้งหมดเลยนะคะ ดาวเคราะห์หินก็คือข้างในมันอะจะมีหินก็คือเหมือนโลกเราเนี่ยถ้าเราขุดลงไปเนี่ยข้างในแกนโลกของเรามันจะเป็นหินนะคะ มีลักษณะแข็งนั่นเอง ส่วนดาวเคราะห์วงนอกหรือดาวเคราะห์ชั้นนอกอีกสี่ดวงเนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะ ลักษณะของดาวเคราะห์แก๊สก็คือมันเป็นแค่มวลแก๊สที่รวมตัวกันแล้วก็เป็นก้อนกลมๆ เราไม่สามารถที่จะเหยียบลงไปในดาวเคราะห์แก๊สได้นะ เพราะว่าถ้าเราไปเหยียบเนี่ยเราก็จะจมลงไปเลย เพราะว่ามันเป็นแค่มวลแก๊สนะคะ ที่รวมตัวกันอยู่เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งกันเลยชัดเจนนะคะ ระหว่างดาวเคราะห์วงนอกกับดาวเคราะห์วงในเนาะ อ่ะแล้วก็ให้เห็นว่าโอ้โห โลกของเราที่เราอยู่เนี่ยที่เราคิดว่ามันกว้างใหญ่เนี่ยความจริงแล้วมันก็เล็กเท่านี้เอง ถ้ามันเปรียบเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่น หรือว่าเปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะคะที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ เป็นลักษณะนะคะอ่ะดูว่าดาวพุธดาวศุกร์ดาวโลกดาวอังคาร ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสดาวเนปจูนนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเนี่ยในภาพเนี่ยดาวพุธเนี่ยจะเล็กที่สุดเลยนะคะอ่ะแล้วดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวที่เป็นไงลูกใหญ่ที่สุดเลยนะคะอ่ะ ในระบบสุริยะของเรานะคะ แต่ว่าพอเทียบกับดวงอาทิตย์เป็นไงคะ โอ้โห ถือว่าดาวทั้งแปดดวงก็เล็กไปเลยเนาะ นักเรียนจะสังเกตว่าผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะมีบริเวณที่มันมีสีดำกับบริเวณที่มีสี ส้มสีแดงใช่ไหมคะ บริเวณสีดำตรงนี้ค่ะนักเรียน เป็นบริเวณที่ ไม่สามารถที่จะเผาเผาไหม้ได้อีกแล้วนะ เป็นบริเวณที่ดวงอาทิตย์ไม่สามารถเผาไหม้ได้อีกแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันในระดับที่สูงขึ้นเนาะ แต่จะเห็นว่าที่จริงดวงอาทิตย์เนี่ยผิวมันเป็นยังไง มันไม่ได้สีเรียบเนียนนะ สีมันก็มีทั้งเป็นบริเวณที่เป็นสีดำ บริเวณที่เป็นสีส้ม บริเวณที่เป็นสีแดงนะคะ ก็จะมีความหมายต่างๆออกไปนะคะ เราก็จะได้เรียนในระดับที่สูงขึ้นนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นภาพจริงของดวงดาวนะคะ ที่เราใช้กล้องนะคะส่องดูนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพออกมานั่นเองค่ะ เป็นลักษณะพื้นผิวจริงๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะก็เป็นความรู้เพิ่มเติมให้นะคะ เกี่ยวกับ ดาวเคราะห์นะคะ เราจะเรียกดาวเคราะห์นะคะว่าดาวพเนจรนะคะ เนื่องจากว่าดาวเคราะห์เนี่ยจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ แล้วก็จะใช้เวลาในการโคจรเนี่ยแตกต่างกัน ทำให้เราซึ่งอยู่บนโลกเนี่ยจะเห็นว่าดาวเคราะห์ที่ปรากฏบนท้องฟ้าเนี่ยจะมีตำแหน่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะเรียกดาวเคราะห์ว่าดาวพเนจรนั่นเอง ส่วนดาวฤกษ์นะคะ จะถูกเรียกว่าดาวประจำที่นะคะ เนื่องจากว่าดาวฤกษ์เนี่ยอยู่ไกลมากนะคะ ถึงมันจะมีการเคลื่อนที่ก็ตาม แต่เราจะรู้สึกว่ามันอยู่ที่เดิม เพราะว่ามันอยู่ไกลมากนั่นเองนะคะ เราก็เลยเห็นอยู่ที่เดิม เราก็เลยจะเรียกว่าดาวประจำที่นั่นเองค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะ ก็เป็นการสร้างแบบจำลองการมองเห็นดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานของรุ่นพี่ปีที่แล้วนะคะ ที่เขาได้ทำไว้เนาะ ส่วนปีนี้เราเรียนออนไลน์นะคะ เราก็เลยไม่ได้ทำ เพราะว่างานเนี่ยเป็นงานกลุ่มที่ต้องใช้ความสามัคคีนะคะ แล้วก็ต้องช่วยกันทำ ดังนั้นคุณครูก็เลยไม่ได้ให้นักเรียนทำ เพราะว่าถ้านักเรียนทำเนี่ยมันก็จะเป็นงานที่ใหญ่เกินไป เพราะว่ามันจะกลายเป็นงานเดี่ยวนั่นเอง ดังนั้นวันนี้คุณครูก็เลยมีวิดีโอนะคะ การสร้างแบบจำลองนะคะ แล้วก็ เป็นในแบบจำลองเนี่ยเขาพอเขาทำแบบจำลองเสร็จเนี่ยเขาก็จะทดลองให้ดูด้วย นะคะว่าเขาเราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์แล้วก็ดาวฤกษ์ได้อย่างไร ก่อนที่คุณครูจะอธิบายต่อเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมการสร้างแบบจำลองกันก่อนค่ะ
ตอนมองเห็นดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และดวงจันทร์ได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ให้นักเรียนระดมความคิดและบันทึกผลว่าเราสามารถมองเห็นดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และดวงจันทร์ได้อย่างไร หาวิธีสร้างแบบจำลองการมองเห็นดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และดวงจันทร์ ไฟฉายกระบอกใหญ่แทนดวงอาทิตย์ ไฟฉายกระบอกเล็กแทนดาวฤกษ์ ทรงกลมขนาดต่างๆแทนดวงจันทร์และดาวเคราะห์ กล่องกระดาษแทนอวกาศ แล้วให้นักเรียนอธิบายเหตุผลในการเลือกอุปกรณ์แทนสิ่งต่างๆในแบบจำลอง จากนั้นวางแผนในการสร้างแบบจำลองการมองเห็นดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และดวงจันทร์
จบไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างแบบจำลองนะคะอ่ะก็จะมีการใช้ไฟฉายใช่ไหมแทนดาวฤกษ์เนาะแล้วก็จะมีการใช้วัตถุทรงกลมแทนดาวเคราะห์ต่างๆอ่ะอ่ะนักเรียนยังจำได้ไหมว่าตอนที่เขาปิดไฟแล้วเขามองลงไปในกล่องเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือความมืดใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่มีแสงนั่นเองแต่พอเปิดไฟฉายปรากฏว่าก็จะเห็นดังรูปนี้นะคะโดยอ่ะไฟฉายอันใหญ่เนี่ย อันนี้เราจะเปรียบเทียบว่าเราอยู่ในระบบสุริยะนะซึ่งในระบบสุริยะดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองดังนั้นไฟฉายดวงใหญ่อันนี้เราจะให้แทนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะส่วนไฟฉายดวงเล็กอันนี้เราจะให้แทนดาวฤกษ์อื่นๆที่อยู่บนท้องฟ้าก็คือมันก็มีแสงเหมือนกันแต่เราจะเห็นว่ามันเล็กกว่าดวงอาทิตย์เพราะว่าดวงอาทิตย์มันอยู่ใกล้เรานั่นเองอ่ะ ทีนี้คุณครูก็จะให้ ตัวเนี้ยลูกปิงปองตัวนี้ค่ะแทนโลกและกันโลกนะคะเป็นโลก อ่ะอันนี้เรากำลังจะอธิบายการทดลองเพิ่มเติมให้ฟังนะแล้วครูก็จะให้ลูกโฟมอันเนี้ยเป็นดวงจันทร์อ่ะเขียนแค่ว่าจันทร์ละกันเนาะอ่ะแทนดวงจันทร์ ดวงนี้แทนดาวศุกร์ก็แล้วกันเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ใกล้โลกนะคะอ่ะทีนี้ นักเรียนจะเห็นว่า ถ้าเรามองไฟฉายเนี่ยเราจะเห็นไฟฉายเลย เราจะเห็นไฟโดยตรงนะคะ ไฟจะส่องมายังของตาโดยตรงเลย เมื่อกี้คนที่เขาทดลองอ่ะเขาก้มลงไปในกล่องใช่ไหม ถ้าเขามองไฟฉายเนี่ยแสงจากไฟฉายเนี่ยจะส่องมายังตาเขาโดยตรง แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าเราอยู่ใน ถ้าเราอยากจะมองดวงจันทร์ล่ะ เราจะมองไม่เห็นนะ แต่ที่เรามองเห็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าแสงจากไฟฉายเนี่ยมันส่องมายังโฟมแล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาเรา ทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์อ่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบว่าเรายืนอยู่บนโลกนะคะ อันนี้ก็คือโลกของเรานั่นเองนะคะอ่ะ เราก็เป็นคนหนึ่งคนยืนอยู่บนโลก ถ้าเรามองไปยังดวงอาทิตย์เลยก็คือไฟฉายอันเนี้ยเราก็จะเห็นแสงทันที แต่ถ้าเรามองไปดวงจันทร์นะคะ คืนนั้นมันมืดมาก ถ้าไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์เราจะเห็นดวงจันทร์ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ทุกอย่างจะมืดไปหมดเลย แต่เนื่องจากทำไมเราถึงเห็นดวงจันทร์ เนื่องจากว่าแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยค่ะ ส่องมายังดวงจันทร์นะคะ แล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาของเรา ก็คือสะท้อนไปยังโลกของเรา แล้วก็เข้าสู่ตาของเรา เราก็เลยมองเห็นดวงจันทร์ ดาวศุกร์ก็เหมือนกัน ทำไมเราถึงเห็นดาวศุกร์ เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่องมายังดาวศุกร์นะคะ ส่องมายังดาวศุกร์แล้วก็สะท้อนเข้าไปยังโลก แล้วก็เข้าสู่ตาของเรา เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมองเห็นดาวเคราะห์ได้ ทั้งๆที่ดาวเคราะห์เนี่ยมันไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ เราเห็นมันได้ก็เนื่องจากว่ามันได้รับแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะนักเรียน ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีดวงอาทิตย์นะคะ เราก็จะมองไม่เห็นดาวดวงไหนเลยนะคะ ในระบบสุริยะของเราเนาะ ก็ต้องไปอาศัยดาวฤกษ์จากที่อื่นเอานะคะ ถามว่าไอ้ดาวฤกษ์ตัวนี้มันช่วยไหม มันก็ช่วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแสงมันก็จะเป็นแสงเล็กๆนะคะ อ่ะ ต่อมา มีคำถามค่ะ อ่ะ นักเรียนลองตอบดูเนาะ นักเรียนที่ดูออนไลน์อยู่นะคะ ในการสร้างแบบจำลองใช้อะไรแทนดาวเคราะห์และดาวฤกษ์เพราะเหตุใด อ่ะ เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วนะคะ ก็คือว่าเราใช้ไฟฉายเนี่ยแทนดาวฤกษ์ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงแล้วก็มีแสงสว่างในตัวเอง ส่วนดาวเคราะห์เนี่ยเราก็ใช้พวกวัตถุทรงกลม เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แล้วก็ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงด้วยนะคะ ต่อมาใช้แบบจำลองอธิบายการมองเห็นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ได้อย่างไรอ่ะ แบบจำลองเมื่อกี้เนี่ยที่เราได้ดูไปเนี่ยมันใช้อธิบายการมองเห็นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ได้อย่างไรนะคะ คุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ว่ามันมองใช้ยังไงเนาะ ก็คือในนี้นะคะครูก็อธิบายไว้ว่าดาวเคราะห์เนี่ยไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะ ก็เลยไม่มีแสงในตัวเอง แต่เราเนี่ยจะสามารถมองเห็นได้ เนื่องจากแสงจากดวงอาทิตย์หรือว่าแสงจากดาวฤกษ์เนี่ยตกกระทบแล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาของเรานั่นเองค่ะ ดาวฤกษ์เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจากดาวฤกษ์สามารถเข้าสู่ตาเราได้โดยตรง เราก็เลยมองเห็นดาวฤกษ์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมจากแบบจำลองเนาะ ทีนี้ค่ะถามอีกว่าการมองเห็นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ด้วยตาเปล่าเนาะเราจะเห็นว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกันคือมันมีลักษณะเป็นทรงกลมเหมือนกันแต่ข้อแตกต่างมันก็คือว่า ตำแหน่งแล้วก็การเคลื่อนที่นะคะโดยดาวฤกษ์เนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของระบบนะคะโดยมีดาวเคราะห์เนี่ยโคจรอยู่โดยรอบนะคะอันนี้ก็คือคำอธิบายหนึ่งหรือนักเรียนบางคนอาจจะอธิบายต่างไปจากนี้ก็ได้เพราะว่าจากการทดลองเนี่ยหลายๆคนก็จะมีแนวคิดไม่เหมือนกันเนาะเราอาจจะอธิบายว่าเราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ต่างกันอย่างไรอาจจะอธิบายไปว่าดาวเคราะห์มองเห็นได้เลยแต่ว่าดาวฤกษ์ขออภัยค่ะดาวฤกษ์เนี่ยมองเห็นได้เลยแต่ว่าดาวเคราะห์เนี่ยจะต้องอาศัยแสงที่จะสะท้อนมาจากดาวฤกษ์ซะก่อนอันนี้อย่างนี้เราก็สามารถอธิบายได้หลายแบบนะเพราะว่าการทดลองเนี่ยมันสามารถสรุปได้หลายแบบขึ้นอยู่กับความเข้าใจของเราซึ่งแต่ละอย่างมันก็ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาจากกิจกรรมสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะ สรุปได้ว่าเราเนี่ยมองเห็นดาวเคราะห์ซึ่งเป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเองได้เพราะดาวเคราะห์สะท้อนแสงที่ได้รับจากดวงอาทิตย์หรือดาวฤกษ์เข้าสู่ตาเราส่วนดวงอาทิตย์นะคะเป็นดาวฤกษ์นะคะเป็นดาวที่มีแสงในตัวเองนะคะแสงจากดวงอาทิตย์หรือดาวฤกษ์เนี่ยก็จะเข้าสู่ตาเราได้เลยนะคะ เราจึงมองเห็นดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวฤกษ์ได้ค่ะ สรุปสั้นๆไงก็คือ ถ้าเป็นดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นแสงนั้นได้เลยแต่ถ้าเป็นดาวเคราะห์เนี่ยเราจะเห็นแสงเราจะมองเห็นดาวเคราะห์ได้จากการที่ดาวเคราะห์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์แล้วสะท้อนเข้าสู่ตาของเราอันนี้ก็ สรุปแบบสั้นๆนะ ต่อมาอันนี้นะคะ ก็ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะทีนี้ครูก็ถามอีกว่าเรามองเห็นดาวเคราะห์และดวงจันทร์ได้อย่างไรก็คืออ่ะ นักเรียนลองอธิบายนะคะเป็นภาษาของตัวเองดูแบบเอาแบบง่ายๆเนาะ เออเราก็อธิบายแบบง่ายๆได้ลองอธิบายกับตัวเองอยู่ที่บ้านดูแล้วกันเนาะ ก็คือว่าดาวเคราะห์เป็นไงลูกเป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเองไม่เหมือนกับดวงอาทิตย์นะคะหรือดาวฤกษ์นะคะซึ่ง ดาวดวงอาทิตย์กับดาวฤกษ์เนี่ยมันจะสามารถส่องสว่างได้ด้วยตัวเองแต่ว่าเราก็ยังสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ได้เนื่องจากดาวเคราะห์เนี่ยจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์แล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาของเรานั่นเองซึ่งดวงจันทร์ก็เหมือนกันใช้หลักการเดียวกันกับดาวเคราะห์เลยนะคะ อ่านี่เป็นภาพตัวอย่างนะคะ แสงจากดวงอาทิตย์ค่ะส่องไปยังดาวเคราะห์ค่ะแล้วหลังจากนั้นแสงก็สะท้อนเข้าสู่ตาของเราซึ่งเรายืนอยู่บนโลกนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อกี้นะคะครูจะถามต่อว่า นะนักเรียนนะคิดจะตอบถูกไหมก็คือว่านักเรียนลองทายซิว่ามันจะมีดาวเคราะห์นะคะ ที่สว่างแล้วก็เห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยถ้าเรามองจากโลกเนี่ยอยู่ห้าดวง ก็คือเอาแน่ๆแหละว่าไอ้ดาวเคราะห์พวกเนี่ยที่มันมีแสงอ่ะเพราะว่ามันได้รับแสงจากดวงอาทิตย์แต่มันจะมีอยู่ห้าดวงเท่านั้นที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าจากโลกแล้วก็มีอีกสองดวงที่ต้องอาศัยกล้องนะคะในการมองนักเรียนลองทายซิว่าห้าดวงที่มองเห็นด้วยตาเปล่าอ่ะมีอะไรบ้างและอีกสองดวงที่ต้องใช้กล้องส่องอ่ะมีอะไรบ้างถึงจะมองเห็น อ่ะลองลองทายดู อ่ะเฉลยเนาะ ดาวที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากโลกเลยนะคะเราจะเห็นตอนกลางคืนเนาะอ่ะเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ส่องมานั่นเอง ก็จะมีพวกดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์ส่วนดาวอีกสองดวงที่เราจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ว่าต้องอาศัยกล้องโทรทัศน์นะคะ ก็คือดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนเนี่ยมันอยู่ไกลมากนะคะ ต่อให้มันได้สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์เข้าสู่ตาของเราเนี่ยเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันอยู่ไกลส่วนดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นได้นะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้โลกของเรานั่นเองค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ อย่างแรกมันจะมีสองอย่างนะภาระงานในวันนี้อย่างแรกเลยก็คือว่าคุณครูจะให้นักเรียนเข้าไปเล่นเกมเรียงลำดับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะนะคะแล้วก็ถ่ายรูปหน้าจอเวลาที่เราใช้ในการเล่นมาส่งมาในไลน์นะคะซึ่งไอ้ลิงก์เนี้ยเดี๋ยวครูก็จะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มส่งงานวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็จะอยู่ในห้องเรียนออนไลน์ด้วยนะคะเมื่อนักเรียนเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะวิธีการคือให้นักเรียนเนี่ยคลิกนะคะรูปดาวนะคะเรียงลำดับนะคะจากดาวดวงแรกถึงดาวดวงสุดท้ายนะคะ อ่ะคลิกนะคะแล้วก็อ่ะใส่เข้าไปนะคะอ่ะเมื่อกี้คุณครูลืมอธิบายไปนิดนึง สมัยก่อนเนี่ย มันจะมีดาวดวงหนึ่งชื่อดาวพลูโตนะมันจะถือว่าเป็นดาวในระบบสุริยะด้วยแต่หลังๆแล้วเนี่ยเขาตัดออกนะคะตัดดาวพลูโตออกเพราะว่า มันโคจรไม่เป็นระบบนะคะตอนนี้ดาวเคราะห์ก็เลยเหลือแค่แปดดวง อันนี้พูดแทรกเข้ามาเฉยๆนะเพราะว่าเมื่อกี้ลืมพูดเนาะอ่ะมาต่อที่เกมของเรานะคะเกมของเราก็คือให้เลือกดวงดาวนะคะลากเอามาใส่ว่ามันอยู่ตรงไหนพอเสร็จแล้วพอเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนมันจะขึ้นแบบนี้มาว่านักเรียนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ในการเล่นเกมนี้ให้นักเรียนแคปหน้าจออันนี้ค่ะ ถ่ายภาพหน้าจอตรงนี้ส่งมาในไลน์ กลุ่มส่งงานวิทยาศาสตร์นะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะถ่ายมาแล้วก็บอกชื่อด้วยว่าชื่ออะไรนะคุณครูจะเข้าไปดูนะคะแล้วก็ให้คะแนนนะ อ่ะสำหรับงานชิ้นที่สองนะคะก็คือว่าให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพระบายสีนะคะระบบสุริยะในกระดาษ เอ สี่ นะคะหรือว่านักเรียนจะวาดใส่สมุดก็ได้ถ้านักเรียนไม่มีกระดาษ เอ สี่ ก็คือตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะโดยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะมีอันนี้ภาพซ้ายมือเนี่ยจะเป็นการใช้สีน้ำเนาะก็จะสวยๆหน่อย อ่าหรือว่าใครคิดว่าอุ้ยหนูไม่ค่อยมีฝีมือทางศิลปะเท่าไหร่ค่ะเราก็วาดแบบธรรมดาก็ได้นะคะนี่ก็มีตัวอย่างให้ดูก็มีหลายแบบนะอันนี้อธิบายด้วยก็ได้หรือว่าวาดอย่างเดียวก็ได้นะคะก็มีให้ดูหลายแบบ อันนี้ก็พอวาดเสร็จแล้วนะเขียนชื่ออะไรให้เรียบร้อยแล้วก็นำมาส่งครูวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะพร้อมกับสมุดนะคะ อันนี้คืองานชิ้นที่สองนะคะงานชิ้นนี้ให้สิบคะแนนนะสิบคะแนนเลยนะ ทำให้สวยๆนะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง โอเค อันนี้นักเรียนถ้านักเรียนอยากได้ตัวอย่างนะคะนักเรียนสามารถเข้าไปใน Google ได้แล้วก็พิมพ์ว่าระบบสุริยะนะคะแล้วนักเรียนมันก็จะมีเยอะมากนะนักเรียนถูกใจอันไหนนักเรียนก็วาดตามอันนั้นได้เลยนะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมทำงานคุณครูด้วยนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ